คุณสมบัติพิเศษของระบบสูตรและโปรแกรม โปรแกรมเฉลี่ยการจ่ายเงินสำหรับเจ้ามือหวยทุกระดับป้องกันการล็อกเลขถล่มเจ้ามือที่ไม่ขึ้นตรงกับกลุ่มอื่นๆ เจ้ามืออิสระมีหวยล็อกหวยเซียน อื่นๆเป็นอันตรายต่อเจ้ามือและคนเล่นอย่างมาก เจ้ามืออาจจะแจ้งหนีหัวซุกหัวซุนไม่มีเงินจ่ายคนเล่นจะถูกโกงเสียเงินฟรีโปรแกรมตัวนี้ช่วยเฉลี่ยการจ่ายและช่วยให้คนเล่นสามารถเล่นเลขได้ทุกตัวแบบไม่อั้นตามใจ ทำให้อยู่ได้ทั้งเจ้ามือและคนเล่นหวยไม่ต้องโกงกันและสามารถรับเลขได้ทั่วโลกเพียงโฆษณาเท่านั้น รับไม่อั้นไม่จำกัดทั้งเลขวิ่ง เลข2ขีดล่าง3ตัวทุกแบบได้หมด ซึ่งประชาชนนิยมเล่นเลขเหล่านี้เอาแบบอื่นมาให้ชาวบ้านก็ไม่เล่น หลักการง่ายเจ้ามือต่างกองทุนหวย ต่างรางวัลสูงสุดและใช้สูตรคำอัตโนมัติหน้าเว็บไซต์ ลดเพิ่ม เงินรางวัลตามจำนวนคนเล่นเลขไหนเล่นน้อยจ่ายมาก เล่นมากจ่ายน้อยลงไปและกำหนดเวลาให้คนเล่นเช็คยอดในเวลาใกล้เลขออกเพื่อตัดสินใจเล่นต่อหรือระงับไว้ ลบการซื้อ และคืนเงินหากลูกค้าไม่เล่นต่อ หรือเก็บเงินไว้งวดต่อไปหรือต้องการเงินคืนหลักการง่ายแค่นี้ทั้งเจ้ามือและคนเล่นจะอยู่ได้ด้วยตลอดไปรักษาชื่อเสียงไม่โกงกันจ่ายแน่นอนเจ้ากับประชาชนไม่ต้องรบกันสำหรับผู้ที่ต้องการเป็นเจ้ามือ จะมีลูกค้ามากมายในปัจจุบันเพราะว่ามีเลขอั้นที่เจ้ามือทั่วไปไม่รับจำนวนมากโปรแกรมสามารถรับได้ไม่จำกัดโดยไม่มีความเสี่ยงแม้แต่น้อยและคนเดินโพยส่วนใหญ่ต้องการเป็นเจ้ามือเองแต่ไม่มีทุนโปรแกรม คำนวณแสดงผลหน้าเว็บนี้จะช่วยให้เจ้ามือไม่ต้องมีเงินแม้แต่บาทเดียวก็เป็นเจ้ามือได้โดยอาศัยหลักแลกเปลี่ยนที่เป็นธรรมแบบนี้ดังนั้นอนาคตเมื่อโปรแกรมนี้ถูกโฆษณาจะมีเจ้ามือย่อยจำนวนมากมายทั่วโลก และรัฐบาลก็สามารถเป็นเจ้ามือได้ดีกว่าประชาชนเพราะสามารถตั้งกองทุนได้สูงจ่ายได้สูงกว่าประชาชนทั่วไปดังนั้นเหตุผลนี้โปรแกรมชุดหลักการนี้จะมีลูกค้าและผู้ใช้งานจำนวนมากในอนาคตกติกา พื้นฐานเจ้ามือแก้ไขเพิ่มเติมได้โปรแกรมเจ้ามือหวยระบบใหม่ของโลก เอวอยลักจัสติสกฎกติกาการซื้อเลขเสี่ยงโชคของระบบโปรแกรมเนื่องจากระบบโปรแกรมเจ้ามือหวยเอวอยลักจัสติส ระบบใหม่ของโลก 2.1 ผู้เล่นต้องยอมรับเงื่อนไขกติกาทั้งหมดก่อนซื้อเลขและไม่การทักท้วงภายหลังว่ามีการโกงหรือเอาเปรียบเพราะระบบนี้ช่วยให้ไม่มีการโกงกันในวงการเสี่ยงโชคอีกต่อไปผู้ซื้อผู้เล่นต้อง กรุณาอ่านกฎกติกาของระบบอย่างละเอียดและทำความเข้าใจให้ได้ ก่อนการตกลงซื้อขายเมื่อผู้ซื้อผู้เล่นจ่ายเงินโอนเงินและเลือกใช้งานตามระบบจะถือว่าท่านได้ยอมรับข้อตกลงของระบบโปรแกรมเจ้ามือ 2.2 ระบบจะคำนวณการจ่ายเงินรางวัล ผลประโยชน์ในการเลี่ยงโชคตลอดเวลาไม่คงที่ดังนั้นแสดงว่าการจ่ายรางวัลมีการเพิ่มหรือลดตามจำนวนผู้ซื้อขายจนกว่าจะถึงเวลายุติการซื้อขาย ดังนั้นผู้ซื้อมีหน้าที่ในการตรวจสอบผลประโยชน์ของตนผ่านโปรแกรมได้ตลอดเวลาและสามารถยุติการซื้อระงับการซื้อได้ในช่วงก่อนการออกรางวัลตลอดเวลาเช่นกัน 2.3 หากผู้ซื้อระงับการซื้อรางวัล แต่สามารถรับเงินคืนได้ในเวลาที่ตกลงกับเจ้ามือ หรือจะเก็บฝากไว้ต่อในงวดหน้า 2.4 หากผู้ซื้อไม่ระงับการซื้อขายก่อนการออกรางวัล หรือระงับการซื้อขายไม่ทันเวลาเพราะไม่สนใจ ตรวจสอบผลประโยชน์ของตน เมื่อผ่านเลยกำหนดแก้ไขเปลี่ยนแปลงระงับไปแล้วถือว่าการซื้อขายสมบูรณ์ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อีกผลประโยชน์ได้เสียแพ้ชนะผิดถูกรางวัลจะเป็นไปตามนั้น 2.5 สามารถซื้อขายโอนเงินล่วงหน้าได้ตลอดไม่จำกัด 24 ชั่วโมงและสามารถใช้งานโปรแกรมได้ทันที รับซื้อขายตลอดเวลาไม่มีเวลาปิดเปิดตลอดทุกตัวเลขทุกแบบจะมีการเช็คและตรวจสอบความถูกต้องภายหลัง และระบบจะจัดการให้ถูกต้องก่อนการออกรางวัลผู้ซื้อขายต้องเก็บหลักฐานข้อมูลไว้ตรวจสอบให้ตรงกันกับระบบ 2.6 ถ้าหากเกิดความผิดพลาดทุกรูปแบบของระบบและบุคลากรก่อนการออกรางวัล หรือความผิดพลาดโดยไม่ได้เจตนาของบุคลากรระบบขอสงวนสิทธิ์ที่จะแก้ไขผลลัพธ์ให้ถูกต้องและจะมีการแจ้งการแก้ไขเป็นการส่วนตัวกับลูกค้า